นี่ใส่เสียงสั้นลงได้ไหมลูกเสียงสั้นลงทุกเสียงเลยนะเสียงเสียงสั้นมันเสียงอเพิร์อย่างงี้นะาแอชมมาแอชแมมาอชแมมาอชแมมาแอพพแมาสั้นลงได้ไหมโอเคอเอาอีกครั้งหนึงค่ะมาแอพพิร์ชะมาแอชชแมเย้มาแอชชแมดจ้า Good job. Thank you. Bye.